Good morning, everyone. Right now, this is my new house. We just moved in my new house in Thailand, in Pranburi, Prachuap Khiri Khan. And we just moved in in maybe few days. And we have our friend from Seattle come to visit us. You are really Thai.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนจากอเมริกามาเที่ยวปราณบุรี
สวัสดีค่ะ
ค่ะ We take our friend to show around Pranburi today.
นี่เรือ เอาไว้ทำอะไรคะ ไว้แข่งเหรอ แข่ง ฤดูไหนที่แข่งเรือคะ แล้วแข่งที่ไหนคะ
โอ้ไปทั่ว
ไม่ที่ปานมีไหม
ขาปานยี่สิบสามเมษา
เมษา
เมษา
วันที่เท่าไหร่นะคะ
ยี่สิบสามเมษา
แล้วแข่งตรงไหน
เนี่ย
คงตรงนี้เลยเหรอ วันที่ยี่สิบสามเมษา They will have the race here, right here.
เนี่ยเรือนี่แหละ
เอาเรือนี่แหละค่ะ ตัวนี้แหละจะเอาไปแข่ง สาวน้อยโชติกา ไปแข่งที่ไหนมานะคะ ที่ได้ที่หนึ่งคะเนี่ย
ราชบุรี
ไปแข่งที่ราชบุรีได้ที่หนึ่งมาค่ะ เก่งมากเลยเหรอคะ
นี่นี่แค่แปดหวาแปดหวาสามสิบเซนที่อื่นนะที่อื่นยาวต้องสิบกว่านะแต่ว่าเขาประเภทนั่งท้องนะ
ค่ะ ค่ะ
นั่งท้องนั่งเรือนะ
นั่งในท้องเรือ
อ่านั่งไอ้ท้อง
นี่นั่งข้างบน
นี่นั่งบนไผ่หลีปานสงา
ค่ะ คุณไพลี ปานสง่าเป็นอบตอยู่ที่
ทีนี้แหละ
ที่เขต
ที่เขตหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งบ้านท่าลาดกระดานเนี่ยตรงเนี้ย
ค่ะ เขตหมู่หนึ่งบ้านท่าลาดกระดาน มีอะไรแถวนี้ติดต่อ
ได้ได้
ได้นะคะเบอร์ค่ะ ขอบพระคุณเป็นอย่างมาก
มาช่วยกันผมเป็นช่างต่อเรือ
อ๋อช่าง
เป็นช่างต่อเรือ
ครับ แล้วเดี๋ยวจะเป็นโปรโมเตอร์จัดวันที่ ยี่สิบสาม หลังสงกรานต์ด้วยครับจัด
ยี่สามนี้แหละ
ชื่อคุณ
ชื่อวิโรจน์ครับเป็นช่างช่างต่อเรือทางภาคใต้เนี่ยครับ
เป็นช่างท่องเรือเหรอครับอ๋อเก่งเก่ง
ครับเป็นช่างต่อเลยครับต่อเลยครับ
เก่งมากครับ
ติดต่อได้ใช่ไหมคะ
มันสวยจังเลย
ใครมีสนใจอะไรที่จะต่อเรือ
ต่อเรือได้ครับเรือยาวครับได้ทุกรุ่นครับ เรือเล็กเรือใหญ่ครับ
โอเคค่ะ
อ่า
โทรเบอร์โทรศัพท์
ศูนย์ แปด เก้า สี่เจ็ดสี่
ว่าไป
สี่สี่สามหก ครับ
ค่ะ คุณวิโรจน์นะคะ
ครับ จ้าช่างโลดสุราษฎร์ครับ จริงๆ
ช่างโรจน์สุราษฎร์
ครับวันนี้ก็เนี่ยรีบเคลียร์พื้นที่เนี่ยล็อกเรือล็อกอะไรจะกลับไปต่อที่นครศรีธรรมราชอีกสองลำดูได้ครับ signature ครับนี่ครับเล่มนี้ครับเล่มนี้เล่มนี้ครับเล่มนี้ครับลวดลายอยู่ในไม้เนี่ยครับ
อ๋อ signature ครับอ๋อ๋เก่งมาก
อ อโชว์หน่อยโชว์หน่อยโชว์รูปหัวใจอะไรลูก
เอ อ
ว้าว นี่ทำขายหรือทำแข่ง
สวยจัง
ไอ้ไอ้นี่ทำตามออเดอร์ที่เขาสั่งมาครับมีอยู่สองจังหวัดคือนครสิบเล่มแล้วก็ที่นี่สิบเล่ม
โอ้ เป็นออเดอร์ที่สั่งมา
ครับ
ราคา
ใบละ เจ็ดร้อย บาท
seven hundred บาท
อ๋อครับ
ครับเจ็ดร้อยครับ
ว้าว โอเค
อ่า
They, they just varnish it. They use the varnish
ครับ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 
Yeah.
เอาไปที่แล้ว
and then hang it to dry, right?
Yeah, yeah, yeah.
You do the varnish,
เอาเอาเสร็จแล้วมาทำให้มันแห้ง
varnish,
อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่ครับแลกเกอร์นี่นี่เรา
and then you
จะทาแลกเกอร์ทั้งหมดประมาณยูรีเทนแลกเกอร์นะประมาณ
to dry.
ค่ะ
ห้าเที่ยวแต่ตอนนี้ผมทาไปแล้วสองเที่ยว
โอ้
เอง
Not yet, not yet varnished.
สองเที่ยวครับ แล้วก็มัน
They we do five time
มันจริงๆแล้วพอครบ
Huh?
five
ห้าเที่ยว
Five times,
time
เนี่ยครับ
yes, yes, I know.
มันจะมีความแวววาวแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
Yes, that's done.
อ่าจะแววแววแบบนี้แต่นี่แบบเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่ม
ค่ะ
ครับยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครับอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะต้องเป็นแบบนี้ครับถึงจะส่งลูกค้า
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับวันนี้
Office just right here under the bridge and by the Pranburi River. The next stop, we will take them to Mangrove. สิรินาถราชินีศูนย์ศึกษาการศึกษาการเรียนรู้ระบบนิเวศป่าชายเลน This map is a, a tourist attraction in ปากน้ำปราณ
Police station.
ไปเลยค่ะ เข้าไปดูด้วยกันเลยค่ะ มาดูแผนที่ก่อนเข้าค่ะ จะได้ไม่หลง We will follow the map to walk around the mangrove.
Insect hotel.
This one is unique insect hotels. นี่เป็นโรงแรมของแมลงอันแรกที่เคยชมค่ะ
Very cool. Never heard about insect hotel. See, insect.
Hey, look at this walkway. It's just so nice and clean.
Hello everyone, right now I'm in Pranburi and this is the King Majesty project about the mangrove. They preserve the marine life and very beautiful area here. Beautiful. It's so beautiful. Wave to me. This is beautiful. Very peaceful. Very clean. Very, very nice walkway. This is a preserve. What they do the net like they have to catch a leaf or what? Huh. The little for learning sport. That's how interesting. They collect, they collect the, they collect the leaf. สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราพาเพื่อนๆมาเที่ยว
มาเที่ยวชมป่าชายเลนที่ปราณบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
Okay, here our friend from Seattle. I would like to know what do you think about this place,
Oh, this place?
Neil and Cindy.
Beautiful.
It's beautiful.
Beautiful.
We've been in mangrove forest before, but it was always in a boat, never in a walkway.
Yeah.
This is actually nicer.
Yes. And that was in Dominican Republic.
Yeah,
Yeah, really?
In the Caribbean, yes.
yeah, yeah.
Yeah.
But the learning Opportunities here on all of the
Mm-hmm.
It's great. It's really great.
composition and composting.
Yeah, nice.
Very good.
Thank you very much.
And the signage, we love the signage too.
Yeah,
Yeah.
Yeah.
yeah. So
Thank you.
go see more.
Yeah.
มีทางเดินที่สะดวกและถ้าเมื่อยก็มีที่ให้นั่งพักผ่อน ร่มเย็นดีมากค่ะ
ระวัง ล่องน้ำลึก Deep water fish trap. ยอยกปู ยอยกปู เสร็จแล้วมารับบัตรคืนที่นี่นะคะ มีเจ้าหน้าที่ที่น่ารักคอยบริการ มาเช็คอินและเช็คเอาท์ที่นี่ก่อนที่จะไปเดินค่ะ ขอบคุณมากค่ะ Sorry, Gawau, Gawau cannot go in here.
Because no time hot.
They're not allowed. Very nice talk like this. They not allowed here.
Yes.
Then don't need to bring him next time. Yeah. Cooking, cooking. Simple lunch. Soup, meatball, and some fish ball.
Because I was
อร่อยครับ
I was doing some black market selling cinnamon dipped toothpicks at school.
ก๋วยเตี๋ยว อร่อยครับ
ขอบคุณเพื่อนๆที่มาเที่ยวปราณบุรีด้วยกันค่ะ และขอขอบคุณทุกๆกำลังใจที่กดติดตาม ขอให้เฮงๆรวยๆค่ะ